พี่น้องป้องปายสวัสดีจ้าสวัสดี FC รอบ บ่ายค่อยๆของ Sweden แต่ว่าเมืองไทยเฮากะ จะค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเมืองไทยก็จะ ดึกแล้วล่ะ เขาหลับเขานอนกันแล้วล่ะ เรื่องพ่อใหญ่ หาแต่แนวมาให้กิน เอาขนมเอาค่ายมาให้ยายบลกิน กินแล้วเรียบร้อย กินแล้วบ่แล้วบัดนี้พี่น้องแดดออกแล้วส้ม ส้มสิคึดอยากส้มซันเดบัดนี้พี่น้องยายบลก็เลย เฮ็ดซั่ว เฮ็ดซั่วอัน บักแอปเปิลแหมพี่น้อง ใส่ พริกป่น ชูรสน้ำตาลรสดีเกลือน้อยหนึ่งน้ำปลาแดกน้ำปลาเหยาะเบ้ยบัดนี้พี่น้อง น้ำลายแตก แอปเปิลสามหน่วยพ่อใหญ่ขึ้นมากินกาแฟกินอาหารบ้างแล้วลงไปอีกแล้วพี่น้อง ลงข้างล่างอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้มากิน มาเด้อพี่น้องเด้อ มันผสม มันก็มีส้มน้อยๆอะล่ะพี่น้อง เราไปบ้านเฮาอะ บ้านเฮาน่ะเกี่ยวข้าวนี่บ่อึดแนวกินเด้พี่น้อง ตำบักหุ่ง ผักสายบัว ต้มบักหอย ต้มหน่อไม้ยอดผักขา พี่น้องเอ้ยปิ้ง ปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็งปิ้งปลา ดุกปลาคอ กินกับตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวบัดนี้แม่นเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากขึ้นลาบจังซี่ก็สิ ลาบปลาดุกป่นปลาลวกผักกระเดา ไปฮอดบ้านยายบลสิจัดหนัก อาหารบ้านเฮา อีสานเบิดแนวกินพี่น้อง มื้อเช้ากัน พ่อใหญ่เอาแนวกินขึ้นไปให้ กินนั่น โยเกิร์ต กินน้ำวิตามินซีแล้วก็นั่งทักทายเนาะ อีห่านอีห่านนายนั่นเข้ามา <laughs> เข้ามาอีกเลยพี่น้อง เอ้ยหาตำตับตำ ไตหาตำใส่ตำพุงมัน ยายบลปล่อยนี่ยายบลบ่ได้ปล่อยเครียดปล่อยขมนี่พี่น้องยายบลปล่อยแบบขำๆเด้อ เพิ่นเข้ามาว่ายายบลอีกคือเก่าเด้ อีลิงอีมันว่ายายบลเป็นลิงยายบลก็สิว่าเอียน ผีปันหลุด ยายบลก็สิว่ามันนี่ผีปันหลุดอีปาก ชักโครก แซ่บแซ่บ อีรุ่นนี่ จานใหญ่ๆ นี่ยายบลกินเบิดได้น่ะ บ่อนนอน โซฟาชั้นล่าง บ่อนนอนพักผ่อน นอนเบิ่งคลิป นอนเบิ่งข่าว นอนเบิ่งอันนั้นอันนี้ ทีวีก็อยู่พุ้นล่ะ แต่ว่ายายบลบ่เบิ่ง ยายบลอยากเบิ่งอีหยัง ยายบลก็สิเบิ่งอยู่ในอันนี้เจ้าของ อยู่ในโทรศัพท์เจ้าของ ว่าโทรศัพท์ยายบลมันจะมีอยู่สองเครื่องพี่น้อง โทรศัพท์มีสองเครื่อง เฮาอยากเบิ่งหยังเฮาก็เบิ่ง บัดนี้ยายบลนั่นก็เลยเบิ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาเนาะ ช่วงบ่ายๆ ยายบลก็เลยมาเบิ่งคอมเมนต์ ยายบลมาเบิ่งคอมเมนต์ บัดนี้ อีหน้าหมาปากชักโครก อีผีปันหลุดปากชักโครกเด้อ บัดนี้ อีรุ่นนี้ มันก็สิชื่อว่าอีรุ่นนี้ล่ะ เพิ่นว่า เม้นนี่ลามไปฮอดพ่อใหญ่เด้พี่น้อง เม้นนี่ลามไปฮอดพ่อใหญ่ อันดังใหญ่เพิ่นว่า อันดังใหญ่ปากลิง เหมาหมดคือหน้าลิง ผัวเจ้าก็ยังมาคือลิงพอกันอีกว่าซั่น แถมริมฝีปากก็หาย <laughs> นั่นว่านะพี่น้อง ยายบลก็ต่อไปคือกันแล้วบาดนี้ ยายบลก็เลยว่า ปากกู คือปากลิง ผัวกูก็คือลิงว่าติ อันแต่กูว่า แต่กูคิดว่าใครก็ปากหมา ปากหมาแถมเป็นปากชักโครกโถส้วมให้คนนั่งขี้ใส่อยู่เด้ กูว่า ยายบลเลยว่าจั่งซี้เนาะ คันนั่นมึงอันบ่อยากให้กูขี้ใส่ อันมึงก็ตายแล้วเกิดใหม่ซะเด้อ อีผีปันหลุด จั่งมาเกิดใหม่ <laughs> เพิ่นว่า แต่นายพี่น้อง มันเป็นอีหยัง มันเป็นอีหยังซั่นเด้ อันคลิปยายบลด่ามัน มันเห็นบ่เหรอ คลิปที่ยายบลด่ามัน ด่าตอบมันนั่น ที่มันมาว่ายายบลมื้อนั้นแหม บัดนี้คลิปนี้ลามไปว่าฮอดพ่อใหญ่คือลิงพุ่นเด้ คลิปยายบลเฮ็ดมื้อเช้าเนี่ยพี่น้อง จักมันสิซังอีหยังบุเนาะ ตะลีโตนสาดมันให้ อยู่บ่ยามันก็มีมารหัวใจ อยู่บ่ยามันก็ไม่มีมารหัวใจ คือมันมีแต่ซ่องยายบลบ่บู๊ คือมันไปหาซังเขาอยู่ทั่วทีปแล้วเป็นทุกข์ทรมานใจมันอยู่ทั่วทีปทั่วแดนที่ใดบุ คนมีปมบ่ะ รูปโปรไฟล์ก็บ่ใส่หน้าคนดอก ใส่รูปดอกไม้ ดอกกุหลาบ เสียดายดอกกุหลาบนี่ คือบ่เอารูปผีรูปสัตว์ประหลาดอีหยังบู๊ใส่ บ่น่าไปเอารูปดอกไม้ใส่เด้ ดอกกุหลาบซ้ำนะ เสียดายนี่ มันคือสิซังยายบลแฮงว่ะ ยายบลก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้มันเด้ล่ะ แต่ว่ามันหังเป็นทุกข์ของมันเอง แต่ลิโตนซาดจั่งใดพี่น้อง ยายบลสิบ่บาปบ่หึ ยายบลสิบ่เป็นบาปบ่ ไปเฮ็ดให้คนทรมานจิตใจ ร้อนรุ่มกุ้มใจ จั่งใดก็ขออโหสิกรรมเด้อ อย่าให้ผู้ข้าบาปเด้อ อย่าให้ผู้ข้าบาปเด้อ ไป ที่เกิดมาแล้วไป แบบว่าเฮ็ดให้เขาอัน ทนทุกข์ทรมานตรอมใจ ซังเฮาทุรนทุรายบ่เป็นตาอยู่นะ ได้มาเขียนด่าเขียนว่าเขียนหยังเฮาน่ะแหมพี่น้อง ได้มาพิมพ์ด่าพิมพ์ว่าเฮาน่ะแหม จั่งใดก็อย่าให้ยายบลเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ ขออโหสิกรรมเด้อ ลาวก็คือบ่บอกยายบลน่ะเหรอ แต่ว่ายายบลก็เลยคือบ่บอกลาวซั่นเด้ ยายบลบ่บอกดอก เอาไว้ให้ลาวเป็นทุกข์ทรมานอยู่หั่นล่ะ ยายบลก็สิขออโหสิกรรมเอาพี่น้อง เป็น 10 20 เป็นหลายเม้นแล้วล่ะ ที่ลาวมาด่านี่ แต่ว่ายายบลก็บ่ได้เอาขึ้นมาเว้า เอามาเว้าแต่ช่วงที่ลาวมาเม้นด่าว่า ใส่หมวกกับปันหมวกขอทาน วันนี้พกยาจก อันน่ะ แล้วก็มาเว้าว่า หน้าพอปานหน้าลิง แล้วก็ร้องเพลงใส่เสียงเหลือเสียงเลิง คือสิว่าเจ้าของคักเนาะ แล้วเบิ่งหน้าปานหน้าลิงเอาโลดอีหยังอะน่ะ นี่ล่ะ ยายบลก็หัวก็มาเว้าบ่กี่ครั้งดอก แต่ว่าลาวอะเม้นมาตลอดล่ะ เม้นด่ายายบลมาตลอด แล้วยายบลก็บ่ได้บล็อกลาวเด้ ยายบลก็บ่ได้บล็อกลาวเด้ อีไอ้ผีปันหลุด อันรุ่นนี้นี่ รุ่นนี้นี่ ก็สิว่า เป็นหยังยายบลจังบ่บอก เราเป็นหยังมันคือจังอั่นมาเบิ่งยายบลก็บ่รู้คือกันเด้ ยายบลบ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังยายบลคือบ่บอก ทุกคนนี่ยายบลคันด่าแล้ว คันเขามาด่ายายบลแล้วยายบลด่ากลับแล้วยายบลจะบอกแล้วก็ลบถิ่มเลยเด้ แต่กับอีนางนี่ ยายบลพอดบ่บอกไหมพี่น้อง ก็ยังให้มันเข้ามาด่าให้มันเข้ามาว่าอยู่ แต่ว่า ยายบลว่ามันสิ เป็นทุกข์มันเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดซั่นเด้ยายบลว่า มันอาจสิเป็นเวรเป็นกรรม จะศาสตร์ก่อนบ่มันมาเห็นยายบลแล้วมันก็เลยซังมันก็เลยเป็นทุกข์ อยากด่าอยากหยังสินะพี่น้อง ก็บอกบ่ถือบ่ซาดอก แต่ว่ามัน เป็นตาลีตนสาบนะ ยายบลเลยบอกมัน ตายแล้วเกิดใหม่ หามันมีจิตใจดีกว่านี้ มันมาว่าเฮาคือนั่นคือนี่โตมันน่ะคือหยังบุนี่เนาะ โตมันจะคือหยังบุ หน้าตามันจะคืออีหยังบุ เพราะว่ามันบ่ได้เอาหน้าตามันมาลงโปรไฟล์คือเฮาน่ะ มันก็สิคักก็สัตว์ประหลาดหรือคักก็ลิงไปร้อยเท่าพันเท่าอยู่ตัว คักก็หมาอยู่เนาะ ถ้ามันงามเลิศเลอเพอร์เฟกต์คือนางฟ้าน่ะ เป็นไปบ่ได้ดอกที่มันสิบ่เอา รูปมันลงโปรไฟล์ อันนี้มันอาจจะอัปลักษณ์ ผีปันหลุดมาจะได้บู๊อย่าบ่นว่า สองมือสามมือเขาก็เห็นแดดพี่น้อง ยายบลนอนอยากเรียกเลี้ยงหัวทิ่มหัวตามแล้วก็ปวดหัว ลุกขึ้นแล้วก็ไปหากิน กินแล้วก็มานอน นอนแล้วก็ไปหากิน กินแล้วก็ อาบน้ำขึ้นนอนถึงเฮียนแน่ หมุนเวียนอยู่เพราะปานนี้แหม่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่แนวกินจากของเฮ็ดแต่แนวสู้กันกินอยู่นี่ สามหน่วยสี่หน่วยก็สิเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำปลา เหนียวเหนียว แซ่บ สุดยอด แอปเปิลเก็บมาไว้ แล้วมันสิสุกแล้วพี่น้อง ออกหวานหลายก็เปรี้ยวแล้ว ประมาณว่าสี่ส่วนนี่ เปรี้ยวสิมีอยู่แค่ส่วนเดียว กินมานี่ก็บ่ทายเด้ เพราะว่าหยัง ร่างกายเราบ่ได้ออกกำลังกายบ่ได้ขยับเขยื้อน มื้อนี้สิไปย่างอยู่ จักหน่อยก่อน คงสิเบิดฝนแล้วล่ะแดดฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วนะตอนนี้เขาก็2 โมงกว่า บ่าย2 โมงกว่า แซ่บพี่น้อง ใต้หัวเนาะ พี่น้องก็ไปอ่านเบิ่งเด้อ นี่ยกคลิปนี่ ยายบลปักหมุดไว้ให้เบิ่งอยู่นี่ โชว์หน้าตาโชว์อันโปรไฟล์มันไว้ให้เบิ่งอยู่นี่ ยายบลก็ตอบมันไปสะใจยายบลคือกันล่ะ ไปตะนายก็ยังว่าเป็นอีหยังมันเป็นอีหยังซั่นเด เป็นตะนายเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าตำตับตำปอดหญ้าตำใส่ตำตับตำไต <laughs> อีผีปันหลุด อี lun นี่อี lun นี่อีผีปันหลุดมึงเป็นอีหยังกับกู มึงสั่งกูแห้งหลายเนาะ มึงสั่งกูแห้งหลายมึงก็ก้มกัดแตดมึงตายแล้วมึงก็ไปเกิดใหม่เด้อ มึงว่าแต่กูก็ได้หรอกมึงบ่ต้องไปด่าฮอดไปว่าฮอดผัวกูดอก หน้าคือลิงไก่มึงได้ตัวผัวอั่นฝรั่งหน้าคือลิงก็ได้ หาว่าแต่คน เจ้าของเป็นหน้าจั่งใดบุ กูบอกมึงหากระจกมาแยงอยู่ตัว ว่าแต่คนอื่นหลาย บ่เบิ่งเจ้าของ เจ้าของจักงามส่ำใดบุ เกิดมามีปมมากระดอกกระแดก โรคจิตวิตถาร อิจฉาตาร้อน ตายแล้วเกิดใหม่ ปรารถนาเอาดีๆ เด้อ ไปเด้อพี่น้องแซ่บ ทั้งกินทั้งจ่มทั้งไปคนโอ้แซ่บ